นะครับ ถ้าหากทฤษฎี Big Bang นี่เป็นจริงนะครับ การระเบิดของ Big Bang จะต้องเกิดในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด ภายใต้สภาวะที่เหมาะสมที่สุด ฟังแล้วอาจจะงงๆ หลังการระเบิดเนี่ยถ้าหากจักรวาลเนี่ยเย็นตัวลงเร็วเกินไป ทั่วทั้งจักรวาลจะประกอบด้วยฮีเลียมทั้งหมด ฮีเลียมเป็นแก๊สที่เบาที่สุด มันจะกระจายฟุ้งทั่วไปหมด คือที่เราใส่ในลูกโป่งหรือใส่ในยานเหาะ มันจะไม่มีมวลไม่มีของที่เป็นโลหะ ไม่มีของที่เป็นอย่างนี้นะฮะ ในขณะเดียวกันถ้าจักรวาลเย็นช้าเร็วเกินไป ทั่วทั้งจักรวาลจะไม่มีฮีเลียมเหลืออยู่เลย เพราะฉะนั้นมันต้องเย็นเร็วได้พอเหมาะกำลังดีกำลังดีนะครับ การระเบิดต้องสมดุลมาก ถ้าระเบิดรุนแรงเกินไปนะครับ มันจะฉีกทุกอย่างออกจากกันหมด มันจะกลายเป็นฝุ่นเล็กฝุ่นน้อยจะไม่รวมตัวกัน เข้ามาเป็นระบบสุริยะ และขณะเดียวกันถ้าระเบิดน้อยเกินไป ปลดปล่อยพลังงานน้อยเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรารู้ว่าดาวต่างๆนี่มีแรงดึงดูดกันและกัน พอมันระเบิดน้อยเกินไปมันก็จะกลับเข้ามารวมกันใหม่ ก็กลับมาเป็นก้อนกลมๆใหญ่มหึมาเป็นลูกชิ้นอยู่กลางอวกาศก้อนเดียวเหมือนเดิม ไม่เป็นระบบสุริยะนะครับขอดูสไลด์ถัดไปนะครับ ถ้าหากทฤษฎีบิ๊กแบงเป็นจริงนะทำไมทุกๆมุมของจักรวาลถึงมีอุณหภูมิเท่าเคียงกัน ถ้ามันมีจุดระเบิดจุดหนึ่งจุดตรงกลางจะต้องร้อนที่สุดนะแล้วถัดถัดไปก็จะต้องเย็นลงเรื่อยๆ แต่ในการวัดอุณหภูมิต่างๆของมุมต่างๆของจักรวาลเนี่ยพบว่าจักรวาลทุกๆมุมเนี่ยฮะมีอุณหภูมินี่ใกล้เคียงกันหมดเลยขอดูสไลด์ถัดไปนะครับ นี่คือระเบิดที่ลงที่ฮิโรชิมานะครับ มีความแรงประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ตันของ ที เอ็น ที ถามว่าพอระเบิดเสร็จป้างเราจะได้ซากรูปนี้ หรือได้เป็นสนามกีฬาที่สวยงามแบบนี้ฮะ ใครว่าขว้างไปตุ้มเดียวออกมา โอ้โห เป็นเมืองสวยงามบ้าง หรือว่าเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้าระเบิดที่เราไม่ได้ควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะต้องเห็นความพินาศแบบนี้นะครับ ขอดูสไลด์ถัดไปนะฮะ มีใครบ้างไหมครับสร้างคฤหาสน์หลังนี้ด้วยก็เอาระเบิดหรือประทัดไปโยน มีต้นไม้โยนตุ้มตุ้มตุ้มบูมขึ้นมาเป็นบ้าน ไม่มีนะครับ ผมถามว่าระหว่างบ้านหนึ่งหลังกับระบบสุริยะเราอะไรสลับซับซ้อนกว่ากัน ระบบสุริยะเราสลับซับซ้อนกว่ามากมายนะครับ เมืองนะฮะ หรือว่าบ้านต่างๆเหล่านี้นะฮะ มีความซับซ้อนน้อยกว่าระบบสุริยะของเรานี่มากมายจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะเชื่อเหรอฮะว่าระบบสุริยะของเราหรือกาแล็กซี่เกิดจากการระเบิดโดยบังเอิญหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง ผมจะให้ดูนะฮะมีความสำคัญขนาดไหนนะครับ ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าแผ่นดิน อยู่ในพระธรรมเจเนซิสบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งพระคัมภีร์หน้าแรกได้บอกว่าพระเจ้านะฮะสร้างฟ้าสวรรค์และจักรวาล ถ้าเราไปดูในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเขาจะใช้คำว่า create God create ตรงนี้ถ้าเรามาดูดีมีความสำคัญสูงมาก มนุษย์เรามักจะบอกเรามี creation เรา create นู่น create นี่ ที่จริงแล้วเรา create เปล่าเราไม่ได้ create นะครับ เรา made นะครับนี่คือความแตกต่างกัน create ก็คือการสร้างอะไรก็ตามจากสิ่งที่ไม่มีเลย แต่สิ่งที่มนุษย์ทำได้คือเมดทำมันขึ้นมาเองเราไม่ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเราทำมันขึ้นมา ไอ้ตัวนี้นะเราก็ทำมาจากโลหะซึ่งมีอยู่ในโลกนี้อยู่แล้ว ถูกไหมฮะปากกานี้ก็ทำมาจากโลหะในของที่มีในโลกนี้อยู่แล้วนะครับเราไม่เคย create อะไรเลยมนุษย์เราอย่ายโสนะครับเราไม่เคย create อะไรเลย สิ่งที่เราทำได้ทั้งหมดคือเอาของที่พระเจ้ามอบให้อยู่แล้วแล้วมาต่อเป็นอะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเป็นรถยนต์เป็นตึกสวยๆงามๆเราไม่ได้สร้างของเหล่านี้ขึ้นเราเพียงแต่ทำมันขึ้นจากของที่พระเจ้ามอบให้อยู่แล้วนะครับ การที่เราสร้างอะไรมากมายบางครั้งบางคราวมันนำมาซึ่งความยโสในความดีหรือความเก่งของตัวเราเองซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเพราะสิ่งนั้นเองที่ทำให้เราห่างจากพระเจ้าเราต้องจำไว้เสมอว่าพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถสร้างสรรค์ได้เราเป็นเพียงผู้ที่ทำเท่านั้นเองนะครับโลกนี้ถูกสร้างมาเพื่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตจริงหรือเปล่าเราลองมาดูกันนะครับขอดูสไลด์ถัดไปนะครับ โลกเราเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วพอดี ถ้าโคจรด้วยความเร็วช้ากว่านี้นะฮะโลกจะค่อยๆถูกดูดเข้าไปเรื่อยๆนะแล้วในที่สุดเราก็จะหายเข้าไปในดวงอาทิตย์ ถ้าโคจรเร็วกว่านี้นะโลกจะค่อยถอยห่างไปเรื่อยๆและในที่สุดเราจะเป็นน้ำแข็งทั้งดวงขอดูสไลด์ถัดไป เรามีหน้าร้อนนะฮะมีหน้าหนาวมีฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิ ฤดูกาลต่างๆความสวยงามของธรรมชาตินี่เกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมโลกจึงมีฤดูกาลเพราะแกนของโลกในเอียงยี่สิบสามองศาพอดี ต้องนึกว่าแกนโลกเนี่ยมันเอียงอย่างนี้มันหมุนเอียงอย่างนี้นิดหนึ่งมันไม่ได้หมุนอย่างนี้นะครับแกนโลกไม่เอียงเราจะไม่มีฤดูกาลและถ้าแกนโลกเอียงมากกว่านี้นะครับฤดูกาลก็จะผิดพลาดกว่านี้อย่างมากมาย การที่มันเอียงยี่สิบสามองศาพอดีเนี่ยทำให้เกิดฤดูกาลทำให้ ธรรมชาติระบบนิเวศต่างๆสามารถอยู่ได้ พืชมีเวลาที่มันจะออกดอกออกผลสัตว์มีเวลาที่จะสืบพันธุ์นะครับทำให้ทั้งหมดนี้อยู่ได้ขอดูสไลด์ถัดไป ดวงจันทร์เหมือนกันฮะดวงจันทร์มีไว้ทำอะไรใครทราบไหมครับ มีใครทราบไหมดวงจันทร์มีไว้ทำอะไรครับ น้ำขึ้นน้ำลงมีไว้ทำอะไรน้ำขึ้นน้ำลงมีไว้ทำอะไรครับ บางคนผมถามดวงจันทร์ไว้ทำอะไรบอกไม่งั้นจะมีขนมไหว้พระจันทร์เหรอ ดูสไลด์ถัดไปนะนี่ฮะคำตอบหนึ่งในคำตอบ มีมูนเค้กนะฮะ ซึ่งมันก็ทำให้เราขายทุเรียนกวนได้ขายไข่แดงแล้วขายอะไรได้นะครับ <laughs> ไม่มีดวงจันทร์เราจะมีลอยกระทงเหรอนะฮะเราก็ไม่มีรำวงเดือนสิบสองกันนะครับ ที่จริงแล้วพระเจ้าทรงเฉลียวฉลาดกว่านั้นมากมายนักดวงจันทร์มีรักษาไว้เพื่อคงแกนโลกของมนุษย์ไว้ไม่ให้มันเอียงมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะฮะการที่มันคงยี่สิบสามองศาไว้ได้มาเป็นเวลานับเป็นหมื่นๆปีเพราะว่าดวงจันทร์หมุนรอบและรักษาแกนโลกให้เอียงขนาดนี้ ถ้าดวงจันทร์เราหลุดออกไปนอกวงโคจรแกนโลกจะขยับและแกนโลกจะขยับจะเกิดภัยพิบัติธรรมชาติอย่างรุนแรงมากนะครับรุนแรงมาก เพราะฉะนั้น ดวงจันทร์รักษาแกนโลกและการที่รักษาแกนโลกไว้ได้เนี่ยเพราะขนาดของมันนี่พอดีเมื่อเทียบกับโลกคือหนึ่งในหกของโลกนี้พอดี นะครับนั่นคือความพอดีที่ช่วยให้เราไม่เกิดภัยพิบัติทั้งฤดูกาลก็สไลด์ถัดไปนะฮะน้ำขึ้นน้ำลงนั้นถูกต้องนะครับน้ำขึ้นน้ำลงมีไว้เพื่อเติมออกซิเจนให้มหาสมุทร ถ้าไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะจะไม่มีการเติมออกซิเจนมหาสมุทรและสัตว์น้ำจะตายและเมื่อสัตว์น้ำตายสัตว์บกทั้งหมดจะตายตามไปด้วยนะครับเพราะว่าในทะเลเป็นแหล่งอาหารที่ใหญ่จริงๆของระบบนิเวศของเราก็ดูสไลด์ถัดไปนะครับ บรรยากาศของโลกหนา ยี่สิบห้า กิโลเมตรพอดีพอดีซึ่งช่วยให้อุกกาบาตในถูกเผาไหม้ในบรรยากาศก่อนที่จะพุ่งชนโลกนะและยังเป็นเกราะป้องกันรังสีต่างๆถ้าบรรยากาศหนากว่านี้ก็มีปัญหา บางกว่านี้ก็มีปัญหานะครับซึ่งผมจะพูดต่อไป นะและนอกจากนี้ฟ้าผ่ามีไว้ทำไมฟ้าผ่าไม่ได้มีไว้สำหรับลงโทษคนที่ผิดคำสาบาน ว่าจะรักเจ้าชั่วชีวิตนะฮะแล้วก็ฟ้าผ่านะครับ ฟ้าผ่ามีไว้เพราะว่าในบรรยากาศเราในมีไนโตรเจนอยู่มหาศาลนะครับทุกครั้งที่ฟ้าผ่าเนี่ยไนโตรเจนจะรวมตัวออกซิเจนและตกลงสู่พื้นดินเป็นปุ๋ยให้พืชและพืชต้องมีไนโตรเจนเพื่อจะได้เป็นแหล่งโปรตีนให้กับสัตว์ถ้าไม่มีไนโตรเจนนะฮะเราจะไม่มีโปรตีนและเราจะเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้นะครับขอดูสไลด์ถัดไปนะครับ พระอาทิตย์เองนะฮะได้มอบแสงสว่างและความอุ่นแก่โลก แต่ในเวลาเดียวกันพระอาทิตย์นี่เป็นเตาปฏิกรณ์ที่ขนาดมหึมามากนะครับระบบฟิวชั่นที่เกิดขึ้นในดวงอาทิตย์ทำให้ปล่อยพลังงานออกมา แต่ขณะเดียวกันมันปล่อยสิ่งที่ไม่ปรารถนามานั่นคือ solar wind พายุสุริยะ พายุสุริยะเนี่ยพัดเข้าสู่โลกในความเร็ว สี่ร้อย กิโลเมตรต่อวินาที เร็วมากนะครับ ทุกครั้งที่มีการระเบิดอย่างรุนแรงเนี่ยจะเกิดพายุสุริยะขึ้นและถ้าหากโลกไม่มีเกราะป้องกัน ที่ดีพอ พายุสุริยะจะทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกนี้ นะครับ ขอดูสไลด์ถัดไปนะครับนี่คือสิ่งที่เราค้นพบนะครับ นี่คือสนามแม่เหล็กโลกที่เรียกว่า Van Allen Ring โดย แม่เหล็กนะฮะจะพุ่งออกจากขั้วโลกเหนือนะฮะเข้าสู่ทางขั้วโลกใต้ตรงนี้เองนะฮะจะก่อให้เกิดวงแหวนซึ่งป้องกันโลกเราไว้จากพายุสุริยะทำให้เราปลอดภัยนะครับขอดูสไลด์ถัดไปนะครับ ทุกครั้งนะฮะที่เกิดปฏิกิริยาฟิวชั่นที่รุนแรงบนดวงอาทิตย์นะฮะจะปล่อยลมสุริยะออกมาแล้วลมสุริยะนี่จะถูกเบี่ยงเบนทั้งหมดด้วยกระแสแม่เหล็กโลกทำให้มันพัดออกไปทางด้านข้างหมด ผลของมันเนี่ยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าแสงเหนือหรือออโรรานะครับถ้าเราไปที่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้เราจะเห็นเป็นริ้วๆเป็นเหมือนม่านสวยๆนะฮะอยู่บนท้องฟ้านั่นคือผลจากการที่สนามแม่เหล็กโลกเนี่ยเบี่ยงเบนเอาพายุสุริยะไม่ให้พัดโดนโลกของเรา น่าสนใจมากนะครับทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ทราบ ว่าอะไรเป็นแหล่งกำเนิดของสนามแม่เหล็กของโลกนะครับแต่เราพบว่ามันกำลังเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆและภายในเวลาอีกประมาณ หนึ่งพัน ปีสนามแม่เหล็กโลกอาจจะเสื่อมทั้งหมดเลยซึ่งหมายความว่าเราจะตายกันหมด แต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะเสด็จมาก่อนในเวลานั้นนะครับ ที่น่าสนใจคือว่าอะไรก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กที่มีคุณค่านี้ไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ๆคือดาวข้างเคียงของเราเช่นดาวอังคารไม่มีสนามแม่เหล็กนี้ ฉะนั้นการที่โลกเราบังเอิญมีขนาดเท่านี้พอดี อยู่ตำแหน่งนี้พอดีมีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดนี้พอดีมีดวงจันทร์ขนาดนี้พอดีแกนโลกเองขนาดนี้พอดี เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าครับ ถามว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดแค่ส่วนนิดเดียวนะแค่ส่วนนิดเดียวยังมีอีกเยอะทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือใครบางคน ที่เฉลียวฉลาดมากสร้างสรรค์โลกของเราขึ้นมา ขอดูสไลด์ถัดไปนะ